ด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ทันสมัย ทำให้คนนั้นมีอายุสูงขึ้น อายุยืนขึ้น พอพูดถึงว่าคนอยู่ถึงร้อยปี โอ้โห บอกว่า หลายๆคนว่าโอ้เป็นไปไม่ได้ นะ ก็อยู่ไปทำไม นานๆแบบนั้นขอตายก่อนดีกว่า <laughs> แต่จริงๆแล้ว มันใช่หรือเปล่าล่ะ ลูกหลานก็อาจจะไม่ให้ตายก็ได้นะครับ เพราะนั้น เดี๋ยวนี้คนนี่อายุยืนนะ มากๆ เดี๋ยวผมไม่ดูนะครับนี่ คนอายุหนึ่งร้อยปีเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยปีเนี่ย มีเยอะมากนะครับในประเทศไทยแต่ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยนี่คุณปู่หนึ่งร้อยสี่สิบหกปีนะ นะ คุณตานี่อายุหนึ่งร้อยปีครับ เห็นไหม นี่หนึ่งร้อยปีนี่หนึ่งร้อยสี่สิบหกปี นะครับ คุณยายยายทวดอายุหนึ่งร้อยห้าปีครับ นะ นี่คุณยายมาราศีนะครับรับโล่รางวัลร้อยปี นะครับนี่ที่กระบี่นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปี คุณยายทวด นะครับ แม่อุ้ยอายุหนึ่งร้อยปีสี่เดือนนะครับนี่ หนึ่งร้อยปีสี่เดือน นะครับ แม่เฒ่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ นะ นี่ ล้วนแล้วแต่อายุยืน ทีนี้ดีใช่ไหมครับที่อายุยืนดีนะฮะโชคดีที่อายุยืน แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่ายิ่งอายุยืนก็คือค่าใช้จ่ายก็ยิ่งยิ่งต้องมี นะครับยิ่งอยู่นานยิ่งค่าใช้จ่ายก็ยิ่ง สูงตามไปด้วยครับ นี่จะทำยังไงล่ะครับทีนี้ แน่นอนนะครับก็ต้องวางแผน เรื่องเก็บเงินไม่ต้องพูดถึง เราเก็บเงินตั้งแต่อายุน้อยๆเผื่อถ้าอายุไปถึงร้อยปีเขาล่ะครับ ผมมีแผน ตัวหนึ่งที่รองรับ หนึ่งร้อยปีตัวนี้นะครับ นะ ก็คืออยากมีเงินใช้หลังเกษียณ สามหมื่น ต่อเดือนเนี่ย ตอนอายุครบหกสิบปีไปจนถึงหนึ่งร้อยปีเลยทีเดียวล่ะครับ ไม่ต้องพะวงเลยมีเงินใช้ไปถึงร้อยปีเลย เราใช้แผนตัวไหนล่ะครับนี่นะครับ หนึ่งร้อย ทับหนึ่งนะฮะ หนึ่งร้อยทับหนึ่ง ออมเพียงครั้งเดียวนะครับ แต่ รับ บำนาญไปถึงร้อยปีนะครับหลังจากอายุหกสิบรับไปปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือปีละ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับ รับไปก็เดือนหนึ่งเท่าไหร่อะครับประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะฮะ นะ เบี้ยสามล้านกว่าบาท ฝากทีเดียวนะ สามล้านกว่าบาทอยู่ในธนาคารถ้าคิดห้าสิบตังค์ก็ได้ หมื่นห้าพัน เสียภาษีเข้าไปอีก แต่วางไว้ตรงนี้ สามหมื่น กว่าบาท นะครับ เพื่อตอนแก่ รวมรับไปทั้งสิ้นทั้งหมดสิบเจ็ดล้านนะฮะ เพื่ออะไรครับก็เพื่อเป็นคนแก่แบบนี้ฮะ เด็กที่เกิดยุคดิจิทัลเนี่ยอายุยืนถึงหนึ่งร้อยปี แน่นอนนะครับ เพราะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองจะตายไปก่อนนู่นก่อนนะครับเดี๋ยวนี้อายุยืนมากพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า ผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่ที่มีมากที่สุดเป็นร้อยๆปีเนี่ยมีเป็นหลายร้อยคนเลยทีเดียวทั่วประเทศนะครับ เพราะนั้นเรา ต้องวางแผน แบบนี้นะครับร้อย ทับหนึ่ง นะหนึ่งร้อยปี แบบลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับนะ ออม สามหมื่น มีบำนาญเดือนละ สามหมื่น ตลอด แต่ออมครั้งเดียวครับ นี่ก็เป็นแผนรองรับที่ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ อายุยืนคือเราไม่แน่นะไม่รู้ว่าจะอายุยืนเพราะชีวิตคนมันก็ไม่แน่นอนใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรไปก่อนหรือบางทีเราอายุยืนบางทีเราอาจจะอายุสั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือความไม่แน่นอน นะครับ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือหากเราเก็บออมแบบนี้นะเราถ้าเกิดเราอายุยืนเราก็ไม่ต้องเป็นภาระใครเราก็มีเงินเดือนของเราทุกๆเดือนใช้ไปจนถึงหนึ่งร้อยปีได้ นะครับแต่ถ้าเราเป็นอะไรไปก่อนก็เงินนี้ก็เป็นของลูกเป็นของหลานนะครับ ก็วาง